เท่ที่ผม gaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาคุยกันว่า Godly Apex Fury หรือว่า Godly Link นะครับผมยังเก่งและสามารถเล่นได้อยู่ไหมนะครับผมถ้าอยากรู้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k และเราไปดูกันเลยนะครับตอนนี้เพจ gaz0k นะครับได้เปิดบริการรับฟาร์มเกม Anime Champion แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเหรียญ raid ฟาร์มเหรียญแมวนะครับผมหรือว่าจะเป็นการ AFK เปิดไข่ AFK อัพตัวต่างๆนานานะครับสามารถทักมาที่เพจสอบถามได้เลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับฝากเพจ gaz0k ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เบื่อไหมกับการนั่งฟาร์มเองแล้วไม่เก่งสักที และยังคงเจอปัญหาอื่นอีกมากมาย ผมขอแนะนำ EditMeis Shop บริการรับฟาร์มเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits All Star และ Anime Adventure และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบริการกด game pass เติม Robux แล้วก็จำหน่าย ID เกมอีกด้วยนะครับผม จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับผมว่างั้นเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ มาพูดถึงนะครับผม Godly Link นะครับผมหรือว่า Godly Apex Fury กันนะครับ ซึ่งเป็นตัวละคร Cosmic นะครับผมตัวแรกของเกมนะครับ ไม่ใช่ตัวแรกสิต้องพูดว่าเป็นตัวละครด่านแรกของเกมนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนนะครับผมลองเปิดหน้า Index ขึ้นมาดูนะครับผมจะสังเกตได้ว่าตัวละคร Apex Fury นะครับผมนี่นะครับผมจะอยู่ด่านแรกเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมเกมนี้นะครับผมยิ่ง map ที่มาใหม่เนี่ย damage ตัวละครพื้นฐานนะครับจะยิ่งสูงขึ้นไปนะครับผมแต่ว่ามันมีคำถามมากมายเวลาผม live stream หรือว่าผมแบบว่าตอบคำถามนะครับผมเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็คือ ถ้าเป็นลิงแบบว่า Godly เนี่ย ยังเก่งแล้วก็น่าปั้นอยู่ไหมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็มาพูดกันนะครับว่าน่าปั้นอยู่ไหมนะครับ ซึ่งคำตอบแบบว่าชัดเจนจากปากผมเลยนะครับนั่นก็คือยังเก่งมากๆอยู่นะครับผม แล้วก็จะมีคำถามกลับมานะครับผมว่าแล้วมันเก่งยังไงครับ มันเป็น Godly แบบแรก damage พื้นฐานมันน้อยมาเลยนะครับ มันควรปั้นเหรอ ปั้นไปมันเปลืองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาฟังนะครับผม 4 เหตุผลที่ควรปั้น Godly ลิงกันนะครับผมว่าทำไมยังเก่งมากๆ แล้วก็ควรปั้นอยู่ในปัจจุบันนะครับผมโอเค หัวข้อแรกนะครับผมทำไม Godly ลิงถึงยังเก่งอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของ damage นะครับซึ่งแน่นอนครับผมเกมนี้นะครับผมตัวละครที่อยู่แบบแรกๆเนี่ยจะ damage น้อยกว่าตัวละครแบบล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับ ตัวลิงนะครับผม damage เวล130ซึ่งตันในปัจจุบัน patch อัปเดต8นะครับผมอยู่ที่ 90M ใช่ไหมครับแล้วตัวเก่งสุดนะครับผมหรือว่า Godly แบบล่าสุดนะครับนั่นคือรีวายนะครับ damage เวล130นะครับผมอยู่ที่150นะครับซึ่งมันจะค่อนข้างห่างกันเยอะถูกต้องไหมครับผมแต่การใช้งานจริงๆนะครับผมเราเนี่ยจะต้องใช้ตัว Cosmic ตัว Mythic หลายๆ map นะครับผมเพื่อทำให้ทีมเรานะครับเป็น buff Harmony 3 หรือ 4 นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราไม่สามารถวัดกันได้นะครับว่าตัวละครล่าสุดกับตัวละครแรกสุดเนี่ยมันใช้ได้ไม่ได้นะครับผมถ้าวัดแบบเนี้ยยังไงรีวายก็ชนะอยู่แล้วนะครับแต่เราพูดถึงการใช้งานนะครับโดยการใช้งานนะครับผมอิงจาก meta ทีมที่เขานั่ง end game ของผมนะครับผมก็คือผมเนี่ยจะใช้ Cosmic นะครับผมตั้งแต่ map ล่าสุดนะครับลงไปนะครับผม7 map นะครับผมเพื่อให้ทีมของผมนะครับผมเก่งมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มันจะเหลือ 1 ตัวว่างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันในหัวข้ออื่น แต่ว่าผมจะพูดถึงเรื่อง damage ก่อนนะครับลิง Godly นะครับผมถ้าวิธีการคิดคำนวณนะครับคือถ้ามี Godly นะครับมันจะมี damage เพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับวิธีคิดก็คือเอา อ่ะสมมติว่า130นะครับเอา 90M นะครับผมคูณด้วย 1.3 นะครับก็เท่ากับ 117M ถูกต้องไหมครับเพราะงั้นเนี่ยลิง Godly damage พื้นฐานนะครับผมจะอยู่ที่ 117M นะครับแล้วมันเทียบเท่ากับอันไหน แล้วมันเทียบเท่ากับอันนี้นะครับผมก็คือกิยูนะครับผม map Demon Slayer นะครับซึ่งอยู่ที่ 120 นะครับผมแล้วก็โกโจเช่นกันก็อยู่ที่ 120 เช่นกันนะครับ 3M นะครับผมตีไปเลยว่ามันเทียบเท่ากับโกโจแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมอันนี้คือเรื่อง damage นะครับเพราะงั้นเนี่ยสังเกตได้ว่าตัวละครลิง Godly นะครับผมซึ่งอยู่แบบแรกสุดเนี่ยมี damage นะครับผมเทียบเท่ากับ โกโจนะครับผมหรือว่าตัวละคร cosmic 5 map ล่าสุดนะครับผมในอัปเดต 8 เลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยนี่คือข้อดีข้อแรกนะครับผมของลิง Godly นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมข้อที่ 2 ก็คือความง่ายนะครับ การเล่นเกมนี้นะครับผมเราจะต้องปั้นตัวละครของเรานะครับผมเพื่อให้เป็น 1 ดาวนะครับเพื่อเพิ่ม damage พื้นฐานอีก 50%นะครับ2ดาวนะครับผมเพื่อเพิ่มช่องใส่ quirk ของเรานะครับแล้วก็ 3 ดาวนะครับเพื่อเพิ่มช่องใส่ skin นะครับผมแล้วก็เพิ่ม limit talent หรือว่า limit reroll นะครับผม reroll talent นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการปั้นตัวละครนะครับเราต้องใช้ตัวละครซ้ำในการขึ้น 1 ดาว 2 ดาว แล้วก็ 3 ดาวถูกต้องไหมครับเพราะงั้นนะครับผมการปั้นลิง Godly นะครับผมจะง่ายมากนะครับเพราะว่ากระป๋อง cosmic นะครับที่ drop จากดันแรกเดี๋ยวครับผมหรือว่าดัน Green Planet เนี่ยจะมีโอกาสออกลิงนะครับ100%นะครับผมคือเราไม่ต้องสุ่มหาตัวอื่นเลยนะครับผมก็คือถ้าได้ป๋องลิงมาเนี่ยแค่ประมาณ 6 ป๋องนะครับผมก็สามารถทำลิง 3 ดาวได้ทันทีและให้เรามีเศษแล้วก็มีการ์ดทองการ์ดดำนะครับผมอันนี้คือความง่ายในการปั้นนะครับ คือขึ้น 3 ดาวได้ง่ายมากนะครับ เมื่อเราเทียบกับตัวละครที่มีความเก่งเท่าเทียมกันนั่นก็คือโกโจนะครับ คือถ้าเราได้ cosmic หรือว่ากระป๋อง cosmic ของด่านโกโจมาเนี่ยเราก็ต้องมาสุ่มนะครับว่าเราเนี่ยจะได้โกโจไหมหรือว่าจะได้กิยูหรือว่าจะได้ ตัวใน map โจโจนะครับคือมันอัตราออกมันค่อนข้าง 50 25 25 มันก็ต้องสุ่มอีกนะครับผมว่าเราจะได้โกโจหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าเราได้ cosmic ของโกโจมา 6 ป๋องเนี่ยคือเราจะได้โกโจ 6 ป๋องคือไม่ใช่นะครับมีโอกาสออกตัวอื่นด้วยเพราะงั้นเนี่ยความง่ายในการปั้นของมันนะครับก็คือง่ายมากๆนะครับผมสำหรับลิง Godly นะครับข้อต่อมานะครับผมหัวข้อที่ 3ทำไมลิง Godly ถึงยังเก่งมากๆอยู่นะครับหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของความสะดวกนะครับซึ่งหลายคนนะครับผมเล่นเกมนี้นะครับผมอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องการทำ buff ทีมหรือว่า Harmony นะครับ Harmony นะครับผมคือการที่เรานะครับผมใส่ตัวละครในทีมนะครับที่มีธาตุคู่กันนะครับยกตัวอย่างเช่น เราใส่ตัวละครที่มีธาตุสีน้ำเงินนะครับผม1ตัว พร้อมกับตัวละครที่มีธาตุแดง 1 ตัวนะครับผมเราจะได้ buff Harmony 1มานะครับเพราะงั้นเนี่ยในปัจจุบันนะครับผมตัวละครหลักๆนะครับที่ใส่ได้หมดเนี่ยประมาณ 7-8 ตัวถูกไหมครับการใส่ตัวละครที่มี 7 ตัวนะครับผมการใส่ที่ตัวละครไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมแล้วก็มีธาตุคู่กันเนี่ยจะทำให้เราได้ Harmony 3มานั่นเองนะครับผมและหากสมมุติว่าเราเนี่ยนำลิงเข้ามาในทีมนะครับผมมันจะเป็น Godly นะครับซึ่ง Godly นะครับผมมันจะไปเติมส่วนที่ขาดในทีมนะครับยกตัวอย่างเช่นในทีมเรานะครับผมมีธาตุฟ้านะครับผม 3 ตัวนะครับแล้วก็มีธาตุ มีธาตุแดงเนี่ย2ตัวนะครับผมแล้วเราเนี่ยใส่ Godly ลิงเข้าไปนะครับผมซึ่งเป็น Godly ใช่ไหมครับมันจะไปเติมธาตุที่ขาดนั่นก็คือธาตุแดงนะครับผมทำให้ฟ้าจับคู่กับแดงได้3เป็น Harmony 3นะครับผมก็คือมันใส่ไปแทนธาตุอะไรก็ได้เลยนะครับผมนี่คือความสะดวกสบายในการปั้นทีม Harmony นะครับผมแล้วก็ damage พื้นฐานในทีมก็ยังสูงด้วยนั่นเองนะครับนี่คือความสะดวกสบายในข้อที่3นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับผมทำไมลิง Godly ถึงยังดีมากๆอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของการทำทีมทัวร์นาเมนต์ในอนาคตนะครับคือในปัจจุบันนะครับผมเกมนะครับได้เพิ่มระบบทัวร์นาเมนต์เข้ามานะครับผมแล้วก็ทัวร์นาเมนต์แต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยในแต่ละอาทิตย์นะครับผมมันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับผมซึ่งอาทิตย์นี้นะครับผมของโซโล่เนี่ยก็คือ เลือดนะครับผมของมอนเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับผมแต่ว่าอาจจะนะครับผมในอนาคตนะครับอาจจะมีเรื่องของการทำทีมเฉพาะ ธาตุนั้นๆเช่นทีมธาตุฟ้าทีมธาตุแดงนะครับผมซึ่งพวกนี้นะครับผมถ้าหากมันเพิ่มมาในอนาคตนะครับเรานะครับผมจะต้องใช้ตัวละครนะครับผมที่เป็นธาตุนั้นๆไปนะครับผมรวมถึงตัวละครที่เป็น Godly ของธาตุนั้นด้วยนะครับยกตัวอย่างนะครับผมเช่นถ้าเรานะครับผม สมมติถ้ามีทัวร์นาเมนต์นะครับผมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ต้องใช้เฉพาะธาตุแดงนะครับผมเราก็สามารถใส่ตัวละครนะครับผมที่เป็น Godly ธาตุแดงไปได้นะครับแล้วก็มันจะสามารถเสริมให้ทีมนะครับผมเป็น Harmony ด้วยนั่นเองนะครับผมอาจจะงงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับยกตัวอย่างนะครับผมถ้าผมเนี่ยใส่นะครับผมตัวแดง1ตัวนะครับผมก็คือเป็นกิยูนะครับใส่กิยูไป1ตัวใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ตัวแดงอีก1ตัวนะครับผมผมหาตัวแดงสักครู่หนึ่งนะครับ ผมใส่ตัวแดงอีก1ตัวนะครับผมเป็นกรไปแล้วกันนะครับสังเกตว่าถ้าผมเนี่ยใส่ตัวแดง2ตัวแบบนี้นะครับผมจะไม่ได้ Harmony ตรงไหมครับแต่ว่านะครับผมถ้าเราเนี่ยใส่ตัวละครนะครับผมที่เป็นทีมแดงเหมือนกันแต่ว่ามันเป็น Godly นะครับนั่นก็คือลิงนะครับสมมติผมใส่ลิงเข้าไปนะครับ นี่นะครับผม Godly Godly Dragon Ball ในนี้นะครับปึ๊บนะครับผมคือแบบนี้นะครับผมมันจะนับว่าทีมเรานะครับผมยังเป็นธาตุแดงอยู่นะครับอันนี้คือแดงปกติเป็น cosmic นะครับผมอันนี้ก็เป็นแดงปกติเป็น cosmic แล้วก็ลิงนะครับผมเป็นแดงเหมือนกันแต่เป็น Godly นะครับผมสังเกตว่าทีมเรานะครับผมจะได้ buff Harmony 1นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราใส่ตัวละครนะครับผมในทีมนะครับผมที่เป็น Godly นะครับผมแล้วให้มันจับคู่กับทีมแดงเนี่ยมันก็นับว่าตัวละครในทีมเรานะครับผมเป็นธาตุแดงทั้งหมดอยู่นะครับมันก็สามารถลงทัวร์นาเมนต์ผ่านเงื่อนไขได้หากทัวร์นาเมนต์ในอาทิตย์นั้นๆนะครับผมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ต้องใช้ทีมแดงนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสรุปง่ายๆนะครับผมลิง Godly นะครับผมใน patch ปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะครับยังสามารถเล่นได้แล้วก็ดีมากๆด้วยนั่นเองนะครับผมในเรื่องของ damage นะครับผมในเรื่องของความง่ายความสะดวกแล้วก็การต่อยอดทำทีมนะครับมันตอบโจทย์หมดเลยนะครับผมลิง Godly นะครับซึ่งถ้าแน่นอนนะครับผมถ้าเราเอาตัวละครเดี่ยวๆไปเทียบกับตัวละครด่านล่าสุดเนี่ยมันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าในเรื่องการใช้งานจริงๆนะครับมันต้องใช้หลายตัวละครนะครับผมหลายหลายธาตุมารวมกันในทีมเพื่อให้ทีมเนี่ยมี buff ทีมเกิดขึ้นนะครับผมเพราะงั้นเรื่องการใช้งานเนี่ยลิง Godly สามารถใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับในปัจจุบันนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใคร งงตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มารับชมคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบหรือว่าได้ข้อมูลนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมงั้นไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย